ก็ถือว่าค่ำแล้วแต่ว่าผมจะรีวิวไป เออร้านแซ่บแปะไตไก่ย่างเป็นร้านแซ่บดีตัว เปิดตลอดได้ครับ เอาผมจะรีวิวไปจากหัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ผมจะเข้ารีวิว ให้พี่น้องในเบิ้งยางตลาดอันนี้เป็นด้านขวามือเป็นโรงพยาบาลยางตลาดนะครับ อันนี้โรงพยาบาลยางตลาดนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารนะครับเป็นโรงเรียนสามัญประจำอำเภอยางตลาดครับ ยางตลาดวิทยาคาร ถ้าเลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์นะครับตรงไปไปร้อยเอ็ดนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปจังหวัดมหาสารคาม ตรงไปไปมุกดาหารก็ได้ไปร้อยเอ็ดก็ได้ไปได้หลายทางครับ ผมจะไปกาฬสินธุ์นะครับบริเวณนี้รถจะจอดทานอาหารเยอะเพราะฉะนั้น เลนที่จะเลี้ยวต้องระวังครับตรงบริเวณนี้เพราะว่ารถจอด จอดกินเขาหลายครับร้านอาหารหลายอยู่นี่ นี่ครับแซ่บๆเอาผมออกซ้ายนะครับ ผมออกซ้ายนะครับเพื่อจะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ออกมากับพ่อร้านปิ้งไก่อะไรครับเนี่ยปั๊มพีที่แมนมัดว่าร้านปิ้งไก่นะครับ ร้านปิ้งไก่นะครับ นี่แมนมัดร้านศูนย์อาหารนะครับ พี่น้องจะเอาร้านแบบติดทางอะไรครับร้านปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่ย่างตลาดครับ ปิ้งส้มปิ้งเนื้อปิ้งมีหมดครับมีมาสุแนว พี่น้องอยากกินหยังว่าเหรอครับย่างตลาดแต่ว่าเด่นๆคือปิ้งไก่นะครับ อันนี้เป็นโลตัสนะครับห้างโลตัส โลตัสยางตลาด เจริญครับยางตลาดนะครับ แต่ก่อนแถวนี้ทงไหนทงหน้าเดียวนี่เป็นบ้านหมดครับป้อนของมันบางจากเลยครับทางขวามือ โอ้ถือว่าเจริญเร็วนะครับยางตลาด เป็นอำเภอที่มีถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองผ่ากลางตัวอำเภอ นี่นะครับเจริญเลยครับนี่ นี่นะครับตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดนะครับ อำเภอยางตลาดเป็นอำเภอที่เก่าแก่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์สิบหกกิโลเมตรนะครับ บ่ไกลครับแค่สิบหกกิโลเมตร นะครับเขตอีหลีของยางตลาดห่างจากกาฬสินธุ์เพียงห้ากิโลเมตร นะครับคือข้ามลำน้ำพานมาก็จะเป็นเขตยางตลาด อีกห้ากิโลเข้ากาฬสินธุ์นะครับ นี่แหละครับยาวนะครับยางตลาดยาวมาดูนี่แหละครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ซื้อมวลครับยางตลาด เอาความเจริญครับความเจริญ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนขยายโอกาสโรงเรียน ยางตลาด พินิจราชบำรุงนะครับเอา โอ้นะครับเจริญนี่ เป็นร้านขายโอ้ยมีหมดนะครับเด้อ มีหมดแล้วครับยางตลาดโอ้ยไฟแสงสีมือถือโลตัส เซเว่นมีหมดนะครับเอา ซีเกมมอ อันนี้เป็นสถานีตำรวจครับด้านซ้ายมือ สถานีตำรวจแต่เก่าเป็นที่ว่าการนำนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่ว่าการเพิ่นย้ายออกไปนอก นะครับมันแคบนี่ครับเป็นสถานีตำรวจนะครับเป็นศูนย์ราชการละเอาติดไฟแดงครับ รอไฟแดงนะครับ ไฟแดงบริเวณนี้จะเป็นสามแยกนะครับจะมีเฉพาะแยกขวามือ ส่วนซ้ายมือไม่มีนะครับจะเป็นสามแยก ไฟแดงสามแยกนะครับมันเป็นสี่เลนนะครับก็สะดวกในการ เดินรถ ของแยกขวานะครับก็จะมีไฟแดง นะครับก็ต้องรอนะครับ รอนิดหนึ่งครับ ผมรีวิวถนนผมไม่ค่อยตัดนะครับผมจะให้พี่น้องดูแบบละเอียด นะครับอาจจะมีหลายคลิปนะครับก็พี่น้องติดตามดูนะครับ ไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้ว ก็ค่อยๆออกนะครับไฟเขียว อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ด้านนี้เป็นไปรษณีย์นะครับด้านซ้ายมือไปรษณีย์ แล้วก็จะมีที่ว่าการอำเภอนะครับที่ย้ายออกมานะครับกว้างนะครับที่ว่าการอำเภอยางตลาดอยู่นี่แหละครับ ย้ายออกมาด้านนี้ออกมานอกนิดหนึ่งนะครับ ก็กว้างขวางขึ้นนะครับ นะครับออกจากยางตลาดมา อันนี้เป็นโอเล่ช็อปนะครับโอ้คนเยอะเหมือนกันครับโอเล่ช็อป ออกจากยางตลาดมาก็จะเป็นบ้านดงบ่อนะครับ นี่ครับบ้านดงบ่อที่มีโบสถ์สวยๆเป็นวัดครับวัดบ้านดงบ่อ บ้านดงบ่อนะครับอำเภออ่าตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านดงบ่อจะมีชื่อเสียงในด้านเกลือสินเธาว์นะครับ จะมีเกลือหลายครับบ้านดงบ่อนี่เพิ่นจะ ขายเกลือ เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่นะครับแต่ก่อนเพิ่นสิต้มเกลือแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเกลือขายพี่น้องนะครับนี่เกลือ เริ่มแต่เศร้าบาทครับถุงละเศร้าบาทจนฮอดร้อยสองร้อยสามร้อยพุ่นละ พี่น้อยอยากได้หน่อยก็ได้นะครับอยากได้หลายก็ได้ อยากได้เริ่มแต่เศร้าบาทนะครับอยากได้ถุงน้อยๆเศร้าบาทก็กินหมดปีนะครับเศร้าบาท อ่าเป็นเกลือที่ดีครับ ใส่น้อยเค็มน้อยครับใส่มากเค็มมาก นะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เค็ม เอาไปถนอมอาหารครับ เอาไปปรุงอาหารนี่ ทางคุณหมอจากโรงพยาบาลเพิ่นบ่สนับสนุนปานใดครับ เพิ่นบ่ให้กินเค็มครับ เอาก็ไปปรุงอาหารครับไปเอือบปูปูเอือบปลาเอือบเนื้อ นะครับใส่อาหารก็ใส่น้อยๆครับอย่าไปใส่หลายนะครับ ความเค็ม เป็นอันตรายต่อไตอันตรายต่อร่างกายนะครับ หมอเพิ่นว่า กินจืดอายุยืนเพิ่นว่าซั่นเด้อ เพิ่นบ่อยากให้กินเค็มกับคุณหมอโรงพยาบาล เพิ่นสิรณรงค์ <laughs> แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ กันบ่เค็มเหมือนบ่แซ่บนะครับเอาใส่รสแต่ว่าก็ระวังครับอย่าไปกินหลาย นะครับแต่ตำบักหุ่งสิจางก็บ่เป็นตากินนะครับ ป่นปลาจังสิจางก็บ่เป็นตากินเด้อ ต้องออกรสเค็มต้องมีเกลือครับปิ้งปลาจังซี่ แต่บ่เอือบ่ท่าเกลือไปปิ้งก็บ่แซ่บครับ ให้ออกเค็มๆจักหน่อย ปิ้งไก่นะครับปิ้งเนื้อปิ้งหมูก็ต้องใส่เกลือนะครับมีรสเค็ม อันนี้เป็นปั๊มปตทนะครับนี่นี่นี่ปั๊มปตทเด้อ นะครับออกมาจากยางตลาดก็จะมีนะครับเขายางตลาดนะครับอยู่อยู่เล่นพุ่นครับ อันนี้เป็นบริษัทฮิโน่นะครับเด้อบริษัทรถใหญ่ครับฮิโน่ โอ้เป็นข้าวแล้วครับมีใต้เขื่อนลำปาวมีน้ำนะครับเห็นหน้าปังแล้วนี่ครับ เขียวๆเป็นนาปรัง ไก่ย่างหนึ่งกิโลไก่ย่างวิเชียรบุรี จะถึงปากทางนะครับปากทางเขาเขื่อนลำปาว นะครับ มองนี่ขายพวกนั้นนะครับเด้อ ขายตู้ทุกชนิดขายรูปปั้นต่างๆรูปปั้นไก่รูปปั้นม้าปั้นงัวปั้นควายปั้นทุกแนวครับขายหอดเกลือ โอ้รถสวนเล่น ไฟแดงตรงนี้นะครับ ไฟแดงตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเขื่อนลำปาว ประมาณยี่สิบหกกิโลนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในเขตเทศบาล เขตเทศบาลโคกศรีนะครับเป็นตำบลอุ้มเหมานะครับ ตำบลอุ่มเมา อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็น เทศบาลโคกศรีนะครับ นะครับเลี้ยวซ้ายจะเข้าไปเขื่อนลำปาวนะครับ ยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับเข้าเข้าหน้าเขื่อนเข้าสันเขื่อนลำปาว นะครับอันนี้เป็นเรือปากทางมีร้านลาบขายลาบขายก้อยเด้อนี่ร้านที่ชื่อเสียงดังคือร้านของกำนัน นะครับกำนัน ชื่อลืมชื่อเพิ่นล่ะครับบุญสวนหรือยังนะ บุญส่งนะครับนั่นบุญส่ง อันนี้เป็นโรงเรียนลำปาวพิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนสามัญครับนี่ ลำปาวพิทยาคม บริเวณนี้จะมีร้านนะครับตลาดแตงโมนะครับเรียกว่าตลาดแตงโม ตลาดแตงโมโคกดอนหันนะครับนี่ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือตลาดแตงโมโคกดอนโคกดอนหัน แล้วก็ขวามือจะมีรีสอร์ทนะครับ แตงโมหวานรีสอร์ทนะครับเอาพี่น้องอย่างมาพักเด้อนี่ครับเป็นตลาดโคกดอนหันเด้อตลาดแตงโม อันนี้เป็นแตงโมหวานรีสอร์ทนะครับเป็นหมู่ของผมเองครับหมู่เป็นหมู่เดียวกันกับผมนี่แหละเพิ่นเฮ็ดรีสอร์ทเอาแตงโมหวานรีสอร์ท พี่น้องผ่านมาเส้นนี้ครับอยู่บ้านโคกศรีนะครับตำบล อุ้มหมองอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแตงโมหวานรีสอร์ทนะครับ ราคาบ่แพงครับบ้านพักดีๆครับ หลังบักใหญ่นะครับน้ำไฟไหลสะดวก แอร์เย็นนะครับ แตงโมหวานรีสอร์ทนะครับเอาเป็น เป็นของเพื่อนผมเองครับเป็นเจ้าของนะครับเป็นหมู่กันครับ เป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกันนะครับก็เป็นเพื่อนกันมานะครับ บ้านโคกศรีนะครับนี่มีความเจริญนะครับบ้านโคกศรี ตำบลอุ่มเม่านะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หมู่บ้านเลยครับนี่บ่แม่นอำเภอครับ แต่ว่าโอ้ เจริญว่ามันอำเภอหนึ่งหมดแล้วครับนี่ว้าตัวบ้านโคกศรี ที่มองเห็นนะเป็นโรงพยาบาลยางตลาดสองนะครับ ที่เห็นเหมาะโรงโรงพยาบาลยางตลาดสาขาสองนะครับบ้านโคกศรีนะครับนี่ตึกนี่ครับตึกง่ายๆนี่ มีโลตัสบิ๊กซี เซเว่นนะครับอันนี้เป็นตลาดครับนี่ อันนี้เป็นโรงเรียนด้านซ้ายมือโรงเรียนบ้านโคกศรีนี่เป็นตลาด ตลาดก็สิมีบิ๊กซีนะครับนี่บิ๊กซี ลานทอง อันนี้เป็นไฟแดงนะครับแต่ว่าไฟแดงตายนะครับเปิดไฟกระพริบก็ระวังเอาครับ เหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มครึ้มมืดมืดลมลม มีเสียงดังคือฝนจะตกครับ นะครับนี่คือตำบลอุ้มเหมานะครับ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ยฝนจะตกเลยครับ ด้านนี้เป็น จากเขาตำบลดอนสมบูรณ์นะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เป็นสหกรณ์นะครับสหกรณ์การเกษตร ขายข้าวสาร เพิ่นเฮ็ดทางครับเพิ่นเฮ็ดทาง เอาซ่อมทาง อันนี้จะจะเป็นบ้านดอนยานางนะครับบ้านดอนยานาง อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับบ้านดอนยานางโอ้โรงงานหลายครับโรงงาน เกี่ยวกับอย่างนี้ครับปั๊มแก๊ส อันนี้เป็นโรงงานพวก แผ่นแผ่นปูนซีเมนต์ครับเอาไปสร้างบ้านแผ่นพื้น เคซี่นะครับเคซี่แผ่นพื้น นี่ครับบ้านยุนนาเลี้ยวซ้ายเป็นบ้านดอนยานางนะครับเพิ่นจะมีไฟแดงแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้เป็นไฟกระพริบ บ้านดอนยานางเป็นบ้านเกิดผมเองครับนี่บ้านดอนยานางเป็นบ้านเกิดของผมนะครับ Nakorn Tour นะครับ ผมเกิดอยู่ที่บ้านดอนยานางนี่แหละครับ ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับเข้าไปนี่ครับบ้านดอนยานาง เข้าไปประมาณสองกิโลครับ บ้านดอนยานางเป็นบ้านเกิดครับ มื้อนี้บ่ได้แวะครับ คำ ถ้าบ่คำผมก็แวะตลอดครับบ้านดอนยานาง ฝนจะตกครับเดี๋ยวนี้พายุฤดูร้อนนะครับกำลังกำลังมี เดือนมีนานะครับมีนาเมษาฝนตกครับ ตกแห้งๆเมื่อกี้ก็ตกไปถึงก็ตกแห้งเอาเดี๋ยวผมแซงไปเลยครับผมจะไปซีเลน อำเภอกำมะลาไสยดงเอามุกดาหารตรงไปนะครับกาฬสินธุ์นี่เขาเล่นสายนะครับเด้อ เอา เขตอำเภอยางตลาดจะสิ้นสุดที่นี่นะครับ นี่คือลำน้ำพานนะครับที่ไหลมาจากเขื่อนลำปาว จะแบ่งเขตระหว่างอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กับอำเภอยางตลาดนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นลำน้ำเปล่านะครับเด้อ สิ้นสุดเขตอำเภอยางตลาดครับนี่ลำน้ำเปล่าบทสะพานนี้ ก็จะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องเขาเบิ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมจะเลี้ยวซ้าย นะครับผมจะบ่ตรงไปผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเขาเบิ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่เขาตัวจังหวัดกาฬสินธุ์มาถึงตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องเบิ้งนี่โกบอนเฮานี่ครับ ถึงห่างห่างโกบอนเฮานี่ครับ ให้เลี้ยวซ้ายได้ครับเด้อเพื่อจะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าพี่น้องตรงไปจะไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นถนนซีเลนนะครับถนนหมายหมายเลขสิบสองนะครับ อันนี้จะเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง อ ชมจังหวัดกาฬสินธุ์นิดหนึ่งนะครับ โอ้เป็นทุ่งนาโล่ง เดี๋ยวนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นจัดงานกาชาดนะครับเป็นงานกาชาดเป็นงาน โปงลางผ้าไหมแพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะสิ้นสุดวันที่เก้าครับเมื่อนี้วันที่หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้าอีกสี่คืนครับ นะครับเพิ่นจัดทั้งหมดสิบสองคืนนะครับ นะครับ วันนี้เป็นคืนที่แปดแล้วครับ คืนที่คืนที่คืนที่เจ็ด คืนที่แปดนะครับวันนี้ เดี๋ยวบางทีผมจะแวะชมดูนะครับ มาตรงนี้นะครับถ้า ออกออกตรงไปขวาก็จะไปเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ก็จะไม่ผ่านตัวจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเลี่ยงเมืองนะครับนี่ไปสกลร้อยเอ็ด ถ้าเข้ากาฬสินธุ์ต้องชิดซ้ายนะครับมาถึงตรงนี้ชิดซ้าย ชิดซ้ายเพื่อเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ นะครับชิดซ้ายชิดซ้ายตามรถคันนี้ไปนะครับ ถ้าไปพี่จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับออกออกเลี่ยงเมืองนะครับเนี่ย แต่ว่าเขานี่จะเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปตัวจังหวัดครับ นี่ครับเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับจะเริ่มจากนี่เลยครับ ก็จะมาติดไฟแดงตรงนี้ ไฟแดงตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป เขื่อนลำปาวนะครับ ไปเขื่อนลำปาว ไปออกเขื่อนลำปาวได้ นะครับถ้า ออกขวามือก็จะไป ถนนเลี่ยงเมือง นะครับถนนเลี่ยงเมือง นะครับถ้าไปซ้ายจะไปเขื่อนลำปาวไปวัดป่ามัชฌิมวาสก็ได้ นะครับ ไปโน่นแหละครับเขื่อนลำปาว ผมจะพาพี่น้องตรงเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าถึงแล้วแหละครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นชานเมือง ไฟเขียวแล้วครับ จะเป็นปั๊มปตทนะครับเข้ามา เป็นปั๊มปตท นะครับมืดแล้วครับหกโมง หกโมงครึ่งครับ หกโมงครึ่ง นี่ครับเป็นปั๊ม พี ที นะครับ แต่ก่อนไม่มีถนนเลี่ยงเมืองนะครับรถก็จะเข้ามาตรงนี้เยอะ แต่ตอนนี้มีถนนเลี่ยงเมืองนะครับก็รถก็จะออกเลี่ยงเมืองนะครับถ้าไปสกลนคร ไปร้อยเอ็ดนะครับก็จะออกเลี่ยงเมืองไปเลยนะครับ ส่วนรถเข้าเมืองก็จะน้อยนะครับ นี่ครับเป็นตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับถ้า ที่มองเห็นคือวัดใต้โพค้ำนะครับที่เห็นประตูโขงประตูวัด อันนี้เป็นลำน้ำเปล่าครับข้ามลำน้ำเปล่า นะครับ อันนี้เป็นขายยา อันนี้เป็นวัดใต้โพค้ำนะครับ วัดใต้โพค้ำ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูด้านศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์นะครับ นะครับด้านในเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ครับไม่รู้ว่าเป็นถนนอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวตรงศาลหลักเมืองนะครับ ไปตรงศาลากลางเก่านะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เป็นวันพระพอดีคนเยอะครับ ศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์ เป็นสี่แยกไม่มีไฟแดงก็ต้องระวังหน่อยครับ ระวังนิดหนึ่ง อันนี้เป็นวัดกลาง วัดพระอารามหลวงนะครับอยู่วัดกลางกาฬสินธุ์นะครับพระอารามหลวงเป็นวัด ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ดำนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นวงเวียนนะครับวงเวียนพระยาชัยสุนทร นี่ครับวงเวียนพระยาชัยสุนทรนะครับ นะครับผู้ สร้างเมืองกาฬสินธุ์ครับวงเวียน พระยาชัยสุนทร อันนี้ก็จะเป็นย่าน เนี่ยนะครับเป็นเป็นโรงพยาบาลนะครับด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนี่เป็นโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์แต่ก่อนแคบแต่ตอนนี้ ย้ายศาลากลางออกไปนะครับ ที่ศาลากลางเก่านะครับก็มอบให้ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็เลยกว้างนะครับเดี๋ยวนี้ใหญ่มาก เป็นตลาดนัดตลาดนี่นะครับ ด้านด้านขวามือเป็นที่ที่ศาลากลางเก่านะครับแต่ว่ามอบให้โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลก็ทำเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ครับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับโอ้ถือว่าใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับวงเวียนห้าแยก สี่แยกนะครับสี่แยก วงเวียนสี่แยกปงลาง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธร จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทศบาล แล้วก็เป็นตลาดสดนะครับตลาด ตลาดย่ามมือแรงครับย่ามมือเสาครับตลาดสด กาฬสินธุ์มีหลายตลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดหนึ่งนะครับขายของดีคนหลายครับ เป็นย่านธุรกิจของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับตลาด เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาออกไปทางถนนสี่เลนนะครับ ไปทางด้านงานกาชาดนะครับอยู่ ทางด้านโน้นเดี๋ยวผมจะไปดูผมจะออกไปด้านนี้นะครับเป็น มืดพอดีครับรีวิวมาจากจังหวัดขอนแก่น อันนี้เป็น สี่แยกนะครับสี่แยก ถ้าตรงไปก็จะไป ถนนบายพาส ไฟเขียวพอดีครับ ถนนนี้ถนนถีนานนท์นะครับผมเข้าถนนถีนานนท์ นะครับถนนถีนานนท์ ไฟเขียวพอดีนี่เป็นโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะครับเป็นโรงเรียนสามัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะครับ นี่ครับโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์อันนี้เป็นถนน สองหนึ่งสี่นะครับเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ นะครับจะออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์นะครับ โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นโรงเรียนอนุกูลนาลีนะครับโรงเรียนอนุกูลนาลี แต่ก่อนเป็นโรงเรียนผู้หญิงอย่างเดียวนะครับแต่ต่อมาก็ เป็นโรงเรียนชายหญิงนะครับอนุกูลนาลี นี่ครับผมจะออกไปสองหนึ่งสี่นะครับเพื่อจะไป ใส่สี่เลนนะครับสองหนึ่งสี่ขึ้นไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ นี่ครับจะเป็นห้าแยกครับบริเวณนี้ห้าแยก เป็นห้าแยกวงเวียนอันตรายนะครับตรงนี้ ห้าแยก เดี๋ยวผมจะตรงไปนะครับอันนี้เป็น เป็นสี่แยกบายพาสนะครับ เมื่อกี้ผมไม่มาตรงนี้ผมผมเข้าตัวเมืองไปดูเมืองนะครับเป็นบายพาสนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนะครับมีชื่อว่า ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าเก้านะครับ นะครับตามป้าย แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งสี่ เป็นทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองหนึ่งสี่ นะครับออกไป จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกไปจังหวัดร้อยเอ็ด ไฟเขียวนะครับ ออกไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับออกไปจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสี่นะครับ มืดแล้วครับมองไม่เห็นเดี๋ยวผมก็จะจบการรีวิวซะก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ ครับ มันมืดพอดีนะครับเอาติดไฟแดงตรงนี้ นะครับผมก็จะ จบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ามันค่ำพอดีค่ำมืดนะครับ นี่ครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนครตะลอนทัวร์ครับ สวัสดีครับ